สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 24 มกราคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินจะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 23 นะครับผม สำหรับวันที่ 23 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 6 กับ 7 นะครับผม สำหรับ 6 มา 46 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็ 86 ในรอบ VIP สำหรับ 7 มา 47 นะครับผมในรอบพิเศษ สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม สายเบิ้ลจะได้ 11 นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับ 66 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 24 แอดมินจะให้ เด่นอยู่ที่ 2 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 2 มี 2 1 2 3 2 4 2 6 แล้วก็ 27 สำหรับ 5 นะครับผม 5 1 5 3 5 4 5 6 แล้วก็ 57 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 2 2 4 4 5 5 7 7 แล้วก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 5 2 3 6 2 4 1 5 3 และก็ 857 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ